คุณรู้อยู่แก่ใจผมหมายถึงอะไร โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม PM Studio ซึ่งห่างหายกันไปนานเท้า อย่าถามครับว่าผมหายไปไหนมา ติดเกมครับ กับซีรีส์แล้วก็ขี้เกียจ อย่ามองผมงั้นสิ ผมไม่ใช่คนดีสักหน่อย ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่ในมอด มอฟ เป็น Minecraft ซึ่งรองรับในเวอร์ชัน 1.16.5 ก็หลักๆคือผมลงมอด เป็นมอดต้นไม้ตก คือชื่อมอดมันชื่อ Felling Tree แต่ผมก็ขึ้นรูปให้ดูไม่ได้ ไม่รู้จะหารูปมาจากไหน แล้วก็จะมอดอะไรอีกวะ มอดใส่ชุดเกราะ2ชั้นน่ะ แล้วก็มอด morph ซึ่งมอด morph เนี่ย คือมอดที่เป็นไม่ใช่มอดดิ เป็นมอดที่จะทำให้ เราสามารถแปลงร่างเป็นม็อบอื่นๆได้ใน Minecraft ซึ่ง มาสร้างโลกกันเลย จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ก็ หาหมู่บ้านให้ได้ เพราะว่าการหาหมู่บ้านเป็นแบบจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะ จะหาแบบ เป็นชุดเกราะ มอบเขียนยังไงวะ เฮ้ย มอบเขียนไงอะ โอเค โอเค มอฟเวิลด์ เอา ผมว่า เดี๋ยวผมเปิดไอตัวนี้มาก่อนดีกว่า โอเค keep inventory after death ก็เก็บแนะนำที่สปีดสัก50พอ เครื่องนี้พอมไม่ได้แรงเหมือนแบบเครื่องก่อนแล้ว คือ โอ้ยเนาะ คือไม่ใช่ผมเลิกทำ Minecraft 2 วันนะครับ แต่ว่า คอมที่แบบเก็บเครื่องไอไม่ได้เก็บโลกนะไว้มัน โอ้ นี่ไง มันเป็น Data Pack แดงแจ๋เลย เอาเป็นโบนัสชีตโอเค โอเคครับก็น่าจะมีแค่นี้แหละ เข้าสู่โลกกันเลย เอาจริงดิ2 นาที เฮ้ย เปิดคลิปแค่2 นาที อาจจะตายหรือไม่ก็ได้ อยากเล่นโหมด hardcore นะแต่ผมก็ไม่ได้เล่น minecraft เก่งขนาดนั้นผมทำ YouTube ผมรักและอยากมีผู้ติดตาม ตัดไปตอนที่โลกมันโหลดเสร็จเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็เกิดมาใน ไง skin Minecraft ผมอันนี้ผมทำเองนะเนี่ย เอาจริงดิมีท็อตแถมให้อันเดียวสร้างโลกทีไรไม่เคยเจอท็อตครบ4อันเลย
Wow.
เอาเราเอาไปแค่พอจำเป็นอยู่อะ เอามาเยอะไม่ดี โอเค คิดว่าหมู่บ้านไม่น่าจะหายากนะ โอ้เมือง อะไรวะเนี่ย ชิ้นนะครับเห็นไหม ปัญหาต่อไปครับเราจะออกยังไงโอ้ไม่ยากครับ ไม่ยากเลย โอ้ยอ่านใส่กล้องทำไมวะ โอเคครับเข้าสู่ปะโอ้ โหเจอเปิดมาเจอของดีเลย เฮ้ย มันบ่อลาวาทุกคนแปลว่าเราสามารถไป Nether ตอนนี้ยังได้เลยนะ เราไป Nether ตอนนี้ยังได้อะ เอาจริงดิ โอ้ยไม่น่ามองกล้องเลย โอเคครับ หาหมู่บ้านต่อ อ๋อใช่ทุกคน ลืมไปว่านี่หมดม็อบ เมื่อเราฆ่าสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามเราจะได้วิญญาณและพลังของมันมา ไม่ใช่นี้ดีกว่า อย่างนี้ไง <laughs> นี่ไงตอนนี้เป็นวัวไปแล้ว เพราะพลังวัวคืออะไร มันน่าจะต้านสถานะได้มั้งเนี่ยหัวใจเหลือ5หลอดเลยเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนกลับดีกว่า โอเค เฮ้ยไอหมู รู้ไหมหมายถึงอะไร ใช่ครับทุกคน แต่เวลาฆ่า เฮ้ยลามะเฮ้ยลามะลามะส่งวิญญาณแกมา เอาเหรอเอา เล่นงี้เหรอเล่นงี้เหรอ ได้แล้วครับวิญญาณของมันฮ่าฮ่า โอ้อยากรู้จังว่าในนั้นจะมีปลาหรืออู้หู อุ้ยตายแล้วตายแล้ว โอเคครับทุกคน เป็นปลา ดีจริงๆเลย <laughs> มีวิญญาณแกะขาวยังมีแล้วถามว่าเรามีอาหารกินไหมไม่เราไม่มีอาหารกิน และ แน่นอนว่านอน Sweet Dream โอเคถึงเช้าแล้วเดินทางต่อ ตอนนี้เราเจอหมู่บ้านแล้วเป้าหมายเสร็จสิ้นฮ่าฮ่าเป้าหมายเป้าหมายเจอแล้วเจอแล้วโอ้ไม่ เฮ้ยลงเหมืองทีหลังอะไรเนี่ยใกล้เมืองด้วย เข้าสู่ช่วงสำรวจสุดน่าเบื่อ อู้ดูสิมีม้า2ตัววัว3วัว4เลยดีกว่า iron golem ครับรู้ไหมว่าเจอ iron golem แปลว่าอะไร ก็คุณรู้ผมหมายถึงอะไร คุณรู้อยู่แก่ใจผมหมายถึงอะไร ตัดภาพมาตอนที่ผมกลับมาที่นี่แล้วละกันโอเคผมกลับมาถึงที่นี่แล้ว เรื่องเวลาดิ โอเคครับเราจำเป็นต้องตัดบางช่วงออกเพราะเป็นนั่นแหละ ซึ่งผมจะไม่ยอมเหตุการณ์มันซ้ำรอยอีกไม่มีทาง เฮ้ยมาเดซี่เอาจริงดิเปิดมาก็เจอเลยเหรอ เฮ้ยหมูปะเฮ้ย silk touch ด้วยเหรอ
Wow.
เฮ้ย silk touch มัน เรื่องปกติปะวะมันปกติไหมเนี่ย เฮ้ย โอเคครับทุกคนเนื่องจากผมได้ฆ่า iron golem มาแล้วรู้ไหมแปลว่าอะไร พลังโจมตีเยอะขึ้นส่วนสูงเยอะขึ้นเข้าบ้านลำบากขึ้น ใช่เข้าบ้านลำบากขึ้น โอเค ใช่ต้อง spawn ด้วยตัวอะไรดีวะ ซึ่งแน่นอนว่าเห็นจากรายการผมก็น่าจะฆ่าไปเยอะพอสมควรเลยล่ะ โอเคตอนนี้ spawn เสร็จละ ซึ่งแน่นอนบรรลุเป้าหมายแล้วก็จบคลิปสิ จะรออะไร รออะไร รออะไร ไหนๆก็ไหนๆก็ได้ละแถมให้แล้วกัน ตัดภาพไปตอนที่ผมมีชุดเกราะเหล็กแล้วละกัน ดิยังไม่ดัง ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ผมบอกว่าชุดเกราะเต็มชุดไง อ๋อใช่ระหว่างที่รอผมก็ได้จับ วิลเลเจอร์มาทำทาสเรียบร้อยแล้ว <laughs> พี่ฮะพี่ฮะเจอกันครั้งล่าสุดพี่ไม่ได้บ้าขนาดนี้นี่ฮะ คนเราเปลี่ยนกันได้ครับ เรามีร่างของบรีสแล้วก็ไปแบบ Nether แล้วไม่ได้แล้วก็พร้อมไปแบบ ไอดีเอ็นนั่นแหละ คือ ถามความพร้อมคืออะไรก็ชุดเกราะเหล็กชุดเดียวกับขวานอัน damage เยอะอันเดียวไปก็ได้ เอาจริงเอาจริงวอนอ่ะ เอาหัวโล้นเฉย โอเค นะครับ โอเคเหล็กไม่พอทำเก่ง EP นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า